ตอนนี้กำลังส่งมอบรถ สิบสอง ล้อ ที่บริษัทวิชัยเอนจิเนียริ่งนะครับ เดี๋ยวจะพาดูรอบๆว่าคันนี้เป็นยังไงนะครับ ไปดูกันครับ สิบสอง ล้อแท่นเตี้ย สะพานท้ายสองตอน สะพานใหญ่กว้าง หนึ่ง เมตรนะครับ มาถึงวันนี้เตรียมวิ่งงานคืนนี้เลย ตรงสะพานมีขาค้ำซ้ายขวาเพื่อรองรับน้ำหนักนะครับ ตรงท้ายราดมีนะฮะท้ายราดมีขาค้ำอีกหนึ่งชุดให้เวลาที่ขึ้นสินค้าหนักนะครับ ท้ายจะได้ไม่กระดกนะครับ คันนี้เป็นช่วงล่างแบบถุงลมนะครับ แท้จากญี่ปุ่นครับ ช่วงล่างแบบถุงลมนะครับ ยางเป็นเบอร์สองสี่ห้านะครับ ยางสองสี่ห้า ยางสองสี่ห้านะครับ เจ็ดสิบ อาร์ เรเดียนนะครับ ขอบ สิบเก้าจุดห้า นะครับ คันนี้เป็นแท่นเตี้ยยอดนิยมในตลาดนะครับ เว้นเคนหรือไม่เว้นลูกค้าสามารถสั่งได้ สีสั่งได้ เครื่องยนต์สั่งได้ รุ่นยอดนิยมก็จะเป็น สามร้อยแปดสิบ แรงนะครับ เกียร์กระปุก ขอบคุณบริษัทวิชัยเอนจิเนียริ่ง ที่ให้ดูแลตลอดมา ลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อสอบถาม ทีมงานอู่เดอะซันได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ